กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้รับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับของอุยอุดรพาเพลินนะครับด้วยดีเสือมานะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ มาถึงนะครับพี่น้องทางอุดรนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับได้เข้ามานะครับ จุดนะครับ สวนสาธารณะนะครับ หนองประจักษ์นะครับศิลปาคมนะครับเนาะ ก็ได้มานะครับ วันนี้ก็ได้มาธุระนะครับพอดีนะครับช่วงนี้ก็นะครับบรรยากาศนะครับ วันนี้ท้องฟ้านะครับ มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับปลาปลายนะครับ เป็นอะไรหน่อยนะครับท้องฟ้าสำหรับในวันนี้นะครับดูนะครับบรรยากาศนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับกับโออุดรพาเพลินครับณนะครับสวน สาธารณสุขนะครับ ประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับ คือนะครับ หนองประจักษ์นะครับศิลปาคมนะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับในจังหวัดอุดรธานีครับ ที่ถ่ายทำนะครับอยู่ขนาดนี้นะครับอยู่นะครับ สะพานนะครับ แขวนนะครับ ตัวที่สองนะครับ จะซูมเข้ามาให้นะครับพี่น้องนะครับได้เข้ารับชมนะครับอันนี้เป็นสะพานแขวนนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนะครับโรงพยาบาลพัฒนานะครับอีก ตัวที่นะครับอุดรพาเพลินนะครับได้ถ่ายทำนะครับ ก็คือตัวอยู่ฝั่งทางนะครับ โรงพยาบาลศูนย์นะครับอุดรธานีนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับในวันนี้นะครับช่วงนะครับ สองโมงกว่าๆเข้าสามโมงนะครับเนาะนะครับ ดูบรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับไปพร้อมๆกันนะครับกับอุยอุดรพาเพลินนะครับที่ได้ถ่ายทำในวันนี้นะครับให้พี่น้องนะครับได้เข้ารับชมติดตามนะครับ ทุกช่องทางนะครับที่ อุยอุดรพาเพลินนะครับ ได้ถ่ายทำแล้วก็พูดคุยนะครับให้พี่น้องนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกนะครับได้เข้ารับชมรับฟังติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับของอุยอุดรพาเพลินนะครับ สำหรับนี้วันนี้นะครับก็ได้มาธุระนะครับธุระปะปลังนะครับทางตัวจังหวัดนะครับต้องขออนุญาตนะครับ ใช้นะครับภาษากลางนะครับเป็นภาษาหลักนะครับของ เมืองไทยเราก็แหละนะครับอาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับเป็นบางคำนะครับ อาจจะออกภาษาอีสานหน่อยนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ดูนะครับบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับกับอุยอุดรพาเพลินนะครับที่ได้ถ่ายทำนะครับลงคลิป YouTube ในวันนี้ให้พี่น้องได้เข้ารับชมนะครับ หลังจากที่นะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับ ได้นะครับ พักลงคลิปไปนะครับ เกือบจะพออาทิตย์นะครับก็ถือโอกาสดีๆในวันนี้ได้มาทักทายพูดคุยนะครับ กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีๆนะครับ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีอีกรอบนะครับเป็นครั้งที่สองกันแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ในการถ่ายทำคลิปนะครับบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับมีนกนะครับ พิราบขาวนกเขาแล้วก็นกหลายชนิดนะครับที่ร้องนะครับ กลางวันอยู่ ในนะครับ หนองประจักษ์นะครับอยู่ในขณะนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นน้ำใสนะครับปลาก็เยอะนะครับเนาะนะครับเพราะว่า ทางตัวจังหวัดนะครับเวลามีนะครับพระเทพหรืออะไรเสด็จมานะครับ ครับมีพระเทพหรืออะไรเพิ่นเสด็จมาเพิ่นก็ได้เอาปลามาปล่อยนะครับหนองประจักษ์บ้างมีท่านผู้ใหญ่นะครับทางตัวจังหวัดหรือจังหวัดต่างๆนะครับที่เข้ามา รวมในตัวจังหวัดอุดรธานีอาจจะซื้อปลามาปล่อยนะครับคนที่ได้มานะครับมาเที่ยวก็ได้ ซื้อหัวอาหารปลาบ้างหรือจะเป็นขนมปังนะครับที่ปลาทางหนองประจักษ์ได้กินครับอยู่ทุกวันนะครับ เวลามีเทศกาลก็คนก็เยอะนะครับ ตอนนี้ถ่ายทำนะครับอยู่ที่นะครับ สะพานแขวนนะครับตัวที่สองนะครับข้างโรงพยาบาลวัฒนานะครับ ที่ได้ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้นะครับให้พี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมนะครับบรรยากาศดีๆช่วงสามทุ่ม ช่วงนะครับ ช่วง สามโมงกว่าๆจะเข้าสี่โมงนะครับประธานอภัยนะครับที่ได้พูดผิดไปว่าสามทุ่มนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้คือบรรยากาศตอนกลางวันนะครับสามโมงกว่าๆนะครับสามโมงกว่าๆจะเข้าสี่โมงนะครับ ครับบรรยากาศดีนะครับ เสียงที่นะครับรบกวนนะครับหน้ากล้องนะครับที่อุยอุดรพาเพลินได้ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้นะไม่ใช่เสียงใครนะครับเสียงของนะครับ เด็กน้อยนะครับนักเรียนนะครับเนาะที่ได้มา เล่นมาเที่ยวนะครับ อาจจะเสียงโผล่นะครับในกล้องหน่อยก็ไม่ต้องฟังนะครับ เป็นเสียงดีไม่ดีบ้างนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังนะครับแต่อุยอุดรพาเพลินพูดนะครับ เป็นเพียงผู้เดียวสำหรับในคลิปนี้นะครับกับ ถ่ายทำให้ชมบรรยากาศนะครับตรงนู้นตรงนี้อาจจะมีการเดินพูดคุยไปด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เชิญนะครับ รับชมนะครับรับฟังไปเรื่อยๆนะครับในการถ่ายทำคลิปในวันนี้ให้พี่น้องนะครับ ได้นะครับ เข้ารับชมนะครับ รับฟังนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็มานะครับมาครั้งนี้ครั้งที่สองนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สองได้มานะครับ สวนสาธารณสุขนะครับตัวจังหวัดอุดรธานีคือหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ จุดท่องเที่ยวแหล่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ก็ถนนนะครับ ตรงที่นะครับ คนเดินหรือปั่นจักรยานนะครับอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะ ช่างเพื่อนนะครับอาจจะได้มาทาสีไฟก็อาจจะเยอะขึ้นนะครับสวยขึ้นนะครับเวลากลางคืนเวลามีงานมีการ เทศกาลต่างๆนะครับ ในทุกๆปีนะครับ เพื่อนก็ได้เปิดไฟนะครับให้คนมาเล่นมาเที่ยวนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ตามนะครับ หนองประจักษ์นะครับ สวนทา สวนสาธารณสุขนะครับประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับก็คือนะครับหนองประจักษ์ศิลปาคม นั่นเองนะครับฝากไว้สักหน่อยนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับ ตรงฝั่งทางนู้นนะครับก็จะเป็น ตึกนะครับ โรงพยาบาลศูนย์อุดรนะครับที่เป็นตึกโรงพยาบาลของ หลวงตาบัวนะครับญาณสัมปันโนนะครับ ของทางจังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อรองรับนะครับผู้ป่วยไข้นะครับ ที่ไม่มีเตียงนอนนะครับ ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับในการถ่ายทำนะครับในครั้งนี้นะครับของอุยอุดรพาเพลินนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับอันนี้คือสะพานแขวนนะครับที่สองนะครับเนาะ สะพานแขวนนะครับในวันนั้นที่อุยอุดรพาเพลินได้เดินตามสะพานก็คือนะครับ สะพานตัวสีชมพูนะครับเพื่อในทาสีใหม่นะครับเนาะนะครับ แต่ตัวนี้ก็ทาสีใหม่นะครับตัวนั้นอาจจะเป็นสีชมพูนะครับฝั่งทางนะครับ ฝั่งทาง โรงพยาบาลศูนย์นะครับตัวสีชมพูอาจจะทาสีใหม่นะครับที่ได้ถ่ายทำเป็นคลิปแรกนะครับอันนี้คลิปที่สองนะครับ มาหนองประจักษ์อีกครั้งนะครับ มาทำธุระนะครับ ก็ได้มานั่งเล่นนะครับถ่ายทำให้พี่น้องนะครับ ผู้ที่เข้ารับชมติดตามได้ชมบรรยากาศไปด้วยพูดคุยไปด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ วัชพืชนะครับที่เพิ่นเอามาปลูกนะครับ ในหนองประจักษ์นี่ก็นะครับ หลาย สายพันธุ์นะครับ หรือจะเป็นต้นฟงต้นฝางนะครับมีหมดเลยนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับต้นสนนะครับต้นปรงต้นปรามนะครับ แบบชนิดมีน้ำไม่มีน้ำมีหมดนะครับหรือเป็นดอกไม้นะครับหลายพันธุ์พืช หลายวัชพืชหลายพันธุ์นะครับ หลายสายพันธุ์นะครับหญ้าก็สวยนะครับดูหญ้านะครับ สวยงามมากนะครับ ถือว่านะครับ ก็พูดง่ายๆว่านะครับสะอาดทุกวันนะครับเพราะว่ามีนะครับ พนักงานนะครับอยู่นะครับข้างในหนองประจักษ์นะครับเพื่อนได้ดูแลทุกวันนะครับทำความสะอาดทุกวัน นะครับ ตรงไหนไม่ดีนะครับเพื่อนก็มีพนักงานนะครับคอยดูแลนะครับซ่อมแซมนะครับให้มันดีขึ้นนะครับเนาะในทุกๆวันนะครับวันนี้อุยอุดรพาเพลินนะครับก็ได้ถือโอกาสดีๆนะครับ ที่ได้มาถ่ายทำนะครับเนาะก็ ขออนุญาตนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มาถ่ายทำนะครับ ทางตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับในวันนี้นะครับถ่ายทำให้พี่น้องนะครับได้เข้ารับชม รับฟังติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของวิวอุดรพาเพลินนะครับ ตอนแรกจะถ่ายอยู่สะพานนะครับ แขวนนะครับตัวสีชมพูนะครับคือสะพานแรกนะครับเนาะ ครับไม่รู้ว่าตัวแรกตัวสองตัวไหนนะครับไม่รู้ว่าข้างนะครับโรงพยาบาลพัฒนานะครับ โรงพยาบาลพัฒนาหรือนะครับโรงพยาบาลศูนย์นะครับเป็นตัวแรกตัวสองก็ไม่รู้นะครับ สะพานแขวนมีสองตัวนะครับ พื้นที่นะครับ กว้างใหญ่นะครับ กว้างใหญ่โตโอฬารนะครับใหญ่นะครับ ใหญ่กว้างมากนะครับสวยนะครับบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ นกก็ร้องนะครับกลางวันนะครับปลาก็เยอะนะครับ ปลาที่เพื่อนเอามาปล่อยนะครับเนาะ ก็พอได้ให้นะครับ คนที่เข้ามาเล่นมาเที่ยวนะครับได้ชมปลาไปด้วยชมนกไปด้วยนะครับชมบรรยากาศที่ดีๆนะครับทางหนองประจักษ์นะครับ สวยงามสะอาดตานะครับก็ อาจจะมีนะครับพายุเข้านะครับ ทำให้ใบพร้าวนะครับได้ตกลงมานะครับเนาะครับ อีกหน่อยพนักงานเพื่อนนะครับทางนะครับ สวนสาธารณสุขนะครับหนองประจักษ์ศิลปาคมเพื่อนก็ก็จะได้มาเก็บนะครับเนาะ เพื่อทำความสะอาดนะครับ ให้นะครับ ให้มันดูสะอาดขึ้นนะครับเวลานักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเล่นมาเที่ยวมันก็จะได้สบายตานะครับ ก็วันนี้นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับ คือว่าวันนี้อุยอุดรประเพลินนะครับได้เข้ามานะครับทำธุระทางจังหวัดก็เลยถือโอกาสดีๆนะครับได้มาถ่ายทำนะครับ นะครับให้พี่น้องได้ครับเรารับชมนะครับ นะครับอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับมองเห็นไหมครับตัวสีชมพูนะครับ ตัวตัวนั้นที่ได้ถ่ายทำไปนะครับอันนี้ตัวที่สองครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งตัวสองนะอาจจะสับกันไปสับกันมาประมาณนั้นนะครับ บางคนก็มองจะมองมาไอ้ทางโรงพยาบาลพัฒนาเป็นตัวที่หนึ่งนะครับทางโรงพยาบาลศูนย์ตัวที่สองบางคนก็จะมองกลับมานะครับ ทางโรงพยาบาล พยาบาลศูนย์นะครับอาจจะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับพัฒนาจะเป็นตัวที่สองนะครับ ดูนะครับบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับบรรยากาศที่ดีๆในวันนี้นะครับสามโมงกว่าๆจะเข้าสี่โมงนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้นะครับ ถ่ายทำยาวสักเท่าไหร่นะครับที่พูดนะครับบกวนหน้านะครับบกวนหลังไม่ใช่อะไรนะครับกลัวพี่น้องนะครับที่เขารับชมรับฟังนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube ของวิวอุดรพาเพลินนะครับไม่ได้รับทราบนะครับเนาะ ก็ได้ไม่ได้ถ่ายทำมานะครับก็หลายวันนะครับก็เกือบจะพออาทิตย์นะครับที่ไม่ได้พูดคุยพบปะนะครับกับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ของวิวอุดรพาเพลินนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ ที่ได้มาพูดคุยพบปะกับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หรือไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับหรือไม่ใช่ F ไม่ใช่ เอฟ ซี นะครับทาง ช่อง YouTube ของวิวอุดรพาเพลินทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกรวมไปถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับ หลังจากที่จะจบคลิปนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับต้องขออนุญาตนะครับ พูดภาษาอีสานนะครับ เอาสลับทรงสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะนะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับกสิบอนะครับ พูดไปหลายมากหลายกว่านี้นะครับเนาะนะครับ บรรยากาศดีๆครับที่วิวอุดรพาเพลินในไทยถ้ำในพี่น้องนะครับได้เขารับชมติดตามนะครับเนาะทางช่อง YouTube ของวิวอุดรพาเพลินนะครับ เป็นบรรยากาศที่นะครับร่มรื่นราบรื่นนะครับน้ำสวยนะครับบรรยากาศดีนะครับ ป่าใหญ่ตัวงามนะครับเนาะนะครับน้ำใสสวยนะครับเนาะบรรยากาศร่มรื่นเสียงนก เสียงนกนะครับ เสียงหนูนะครับ ฮ้องแซวๆนะครับ กลางนะครับ แม่น้ำนะครับ กลางหนองประจักษ์นะครับเนาะศิลปาคมนะครับ ของตัวจังหวัดอุดรธานีเป็นนะครับ จุดแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีจุดที่สำคัญนะครับ เวลามีการมีงานนะครับเนาะเป็นทุ่งศรีเมืองก็ดีนะครับ เขาพรรษาออกพรรษานะครับ เทศกาลสงกรานต์เทศกาลต่างๆนะครับแต่ละปีเพิ่นจะจัดขึ้นมานะครับเนาะนะครับ ก็คือนะครับ จัดขึ้นมาก็ให้คนมาเล่นมาเที่ยวนะครับเนาะนะครับ กับเมืองบรรยากาศโดยรอบด้วยนะครับเอออย่างน้อยวิวดอนพระพื้นนะครับสิขอยุติคลิปนะครับเนาะนะครับสำหรับผู้ขอรับชมติดตามนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับรวมไปถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับทั่วโลกนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างมีนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งทุกอย่างนะครับ คนเฮานะครับบอกง่ายๆเนาะนะครับเกิดมาได้นะครับ ขันเฮานะครับ ยังมีลมหายใจอยู่นะครับเนาะต้องก้าวต้องเดินต้องสู้ไปนะครับเนาะ คือกันนะครับบ่ว่าแต่พี่น้องนะครับอุยอุดรพระเพื่อนคนหนึงก้าวเดินไปสู้ไปนะครับค้าขายไปนำก็ทำงานไปพร้อมนะครับเล็กน้อยๆเนาะนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆได้มาถ่ายทำมื้อนี้ก็คือบานะครับมาธุระการงานนะครับในตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับอุยอุดรพระเพื่อนก็ได้มาถ่ายทำคลิป ให้พี่น้องได้เข้ารับชมนะครับเนาะ ฝากไว้จะน้อยอาจสิเข้ารับชมได้นะครับทาง Facebook เนี่ยนะครับเนาะทางเพจเนี่ย TikTok เนี่ยนะครับเนาะ คลิปสั้นๆทางสาธารณะนะครับเนาะนะครับ ทางช่อง YouTube ของอุยอุดรพาเพลินที่ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้กันแหละนะครับ สำหรับช่วงท้ายที่สุดนี้ครับอุยอุดรพาเพลินสิขอยุติคลิปนะครับไปเพียงสิบห้านาทีกันนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับก้าวเดินต่อไปเด้อนะครับ พี่น้องเสียอย่างดีเบิดนะครับขอแต่ว่าเป็นเงินเป็นคำนะครับ นะครับเพื่อนะครับ เลี้ยงนะครับ คนในครอบครัวนะครับ หรือเพื่อรวมต่างๆนะครับเนาะนะครับ ก้าวเดินต่อไปสู่ต่อไปพร้อมกันนะครับกับอุยอุดรพาเพลินกันนะครับ อันนี้คือว่าอุยอุดรพาเพลินนะครับห่างหายหน้าหายตาพี่น้องไปหลายมื้อหลายวันเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายทำนะครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆได้มาถ่ายคลิปถ่ายทำครั้งที่สองนะครับต้องขออนุญาตท่านผู้ใหญ่นะครับในตัวจังหวัดนะครับเนาะนะครับศูนย์แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่อุยอุดรพาเพลินได้มาถ่ายทำคลิปในมื้อนี้นะครับเนาะถ่ายทำคลิปไปให้พี่น้องได้เข้ารับชมนะครับสร้างความบันเทิงนะครับ ให้พี่น้องได้ สบายใจสบายตาที่ได้เข้ารับชมนะครับในแต่ละคลิปที่อุยอุดรพาเพลินได้ถ่ายทำนะครับลงช่อง YouTube ให้พี่น้องได้เข้ารับชมรับฟังนะครับเนาะต้องขออนุญาตท่านผู้ใหญ่ทางตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับที่อุยอุดรพาเพลินได้มาถ่ายทำคลิปในครั้งที่สองนี้กันแล้วนะครับ สำหรับตรงท้ายท้ายสุดนะครับอุยอุดรพาเพลินจะขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่านะครับ สุขีสุขขังพรังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกุลโลก กุลโลกในคุ้มครองขอให้พี่น้องนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญในวันข้างหน้าต่อๆไปพบแต่สิ่งที่ดีงามต่อๆไป ค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องนะครับนอนหลับจงนอนหลับฝันดี ทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับกราบสวัสดีครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube ของอุยอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ โอเคครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผม